สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ S S K 四第二部分第五十六到六十五题排列顺序排列顺序คือการเรียงลำดับเหตุการณ์ หรือตัวอย่างของประโยค เทคนิคในการทำของเรา ถ้าประโยคมีการบอกช่วงเวลา สิ่งที่เราต้องหาคือ หาประธาน สอง เราจะต้องหาเหตุการณ์ที่เกิดก่อน 过去的时间เพื่อเป็นการบอกเหตุ สาม เหตุการณ์ที่เกิดทีหลัง บอกผลของเหตุการณ์ เรามาดูหลีหรือค่ะ
ข้อ A ค่ะ可是今天起晚了ข้อนี้ไม่มีประธานของประโยคเนาะข้อ B 平时我骑自行车上下班อ่าอันนี้มีประธานของประโยคก็คือ B B เอาไว้ก่อนไว้ในใจ C 所以就打车来公司ข้อ C ก็ไม่มีประธานของประโยค เพราะฉะนั้นอ่าข้อแรกที่เราจะต้องเลือกก็คือ B ทีนี้เราจะต้องมาหาว่า过去的时间น่าจะเป็น可是今天起晚了วันนี้ก็คือตื่นไปแล้วไง ตื่นสาย ผลของการกระทำเป็นยังไง所以就打车来公司เพราะฉะนั้นข้อตัวอย่างของประโยคเนี่ยจะต้องเป็นข้อ B A แล้วก็ C 平时我骑自行车上下班可是今天起晚了所以就打车来公司
มาดูข้อ ห้าสิบหก ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีเทคนิคการทำคือ หนึ่ง ต้องหาประธานของประโยค สอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน สาม เหตุการณ์ที่เกิดทีหลัง มาดูข้อ ห้าสิบหก เนาะ A 他就长满了这面墙叶子很厚绿绿的他ในที่นี้มันเป็นการบอกถึงประธานของประโยค แต่ประธานของประโยคในที่นี้他เนี่ยมันก็คือเป็นการกล่าวซ้ำ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เป็นประธานที่เอ่อที่กล่าวกล่าวขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นมาดูข้อ B ค่ะ这种植物在这个季节长得很快เราเห็นคำว่า这种植物แปลว่าต้นไม้ชนิดเนี้ยแสดงว่าข้อ B เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นประธานของประโยค ต่อมาเราจะต้องมาหาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน เราเห็นว่า经过短短一个星期น่าจะเป็นข้อ C แล้วข้อ A ก็คือเป็นผลที่เกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น他就长满了这面墙叶子很厚绿绿的เพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดคือข้อ B C แล้วก็ A มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อ ห้าสิบเจ็ด เรามาหาประธานของประโยคเนาะ A 他很年轻他อ่าเป็นประธานประโยคได้ B 比相同年龄的人更成熟成熟แปลว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ อันนี้มีการเปรียบเทียบแล้วว่าเขาเป็นยังไงกับใคร ข้อ C 可是遇到问题很冷静冷静ก็คือค่อนข้างสงบอ่าแสดงว่าเราหาประธานของประโยคได้แล้วคือข้อ A 他很年轻แล้วไงต่อ可是遇到问题很冷静ทำไมมันเป็นเหตุการณ์ว่าเมื่อเขาได้พบเจอกับปัญหาเนี่ยเหตุการณ์อะไรเนี่ยเขาก็จะแบบมาที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เพราะว่า比相同年龄的人更成熟ก็คือเมื่อมีการพอเกิดเหตุการณ์แบบในอายุเท่ากันเนี่ยก็คือเปรียบเทียบกับคนอื่นๆที่อายุเท่ากันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า เพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือข้อ A C แล้วก็ B มาดูข้อ ห้าสิบแปด ค่ะ A 让被批评的人不感觉难受而且能感觉到是在帮助他อืมเรามาหาประธานของประโยค อันนี้มันเหมือนว่ามันมีผลของการกระทำก่อนเนาะมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังต่อมาข้อ B 例如批评人的时候要考虑用正确的方法อ่า例如ตัวอย่าง ถ้าแบบมีเราต้องการที่จะอ่า批评คนอื่นเนี่ย批评คือต้องการตักเตือนคนอื่นเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการทำยังไงข้อ C 管理是一门艺术อ่าเราเจอละ管理เนี่ยน่าจะเป็นประธานของประโยค เขาบอกว่าอ่าการบริหารเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เป็นเหมือนคลาสศิลปะอย่างหนึ่ง ที่เขาก็เลยมาว่ายกตัวอย่างว่าถ้า批评人的时候ถ้าต้องการที่จะตักเตือนคนอื่นเนี้ยเราจะใช้方法วิธีการยังไง ในการที่พูดตักเตือนคนอื่นทำให้让被批评的人คนที่ถูกเราตักเตือนเนี่ย不觉得难受ไม่มีความรู้สึกว่าถูกเราเนี่ย suffer ทำให้แบบเออไม่ชอบในการพูดของเรา而且能感觉到ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ถึงว่า在帮助他ว่าเราอะต้องการที่จะช่วยเหลือเขา เพราะฉะนั้นข้อ ห้าสิบแปด เนี่ยคือข้อ C B แล้วก็ A นะคะ管理是一门艺术例如批评人的时候要考虑用正确的方法让被批评的人不觉得难受而且能感觉到是在帮助他มาดู五十九题ค่ะมาดูข้อ五十九题นะ A 所以想要完全解决这个难题ดังนั้นเอ๊ะมันน่าจะเป็นการบอกถึงเหตุแล้วก็ผลถูกไหม ต่อมา还需要找更好的办法แสดงว่ามันน่าจะต้องมีอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ เพราะว่ามีคำว่าไหคือต้องมีอะไรข้างหน้าประโยคเนี่ย ต่อมาข้อ C 这样做只能暂时解决问题วิธีถ้าทำอย่างเงี้ยเป็นเพียงแค่暂时แปลว่าอืมชั่วคราวเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราว ข้อ C เนี่ยน่าจะเป็นอันดับแรก这样做只能暂时解决问题所以要想完全解决这个难题ดังนั้นถ้าต้องการที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย还需要找更好的办法ก็คือเราต้องการที่จะหาวิธีที่ดีที่สุด ในการที่จะแก้ปัญหาทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดคือ C A แล้วก็ B อ่ามาดู六十题นะคะ A 所以这种游戏十分简单ดังนั้นการเล่นเกมเนี้ยก็เป็นค่อนข้างง่ายมาก B 谁就赢了比赛ใครก็ได้ที่ชนะการแข่งขันนี้ C 谁在规定的时间内接到的球最多ใครก็ได้ที่ในการเล่นเกมอันเนี้ยภายในเวลาได้รับลูกบอลมากที่สุดแสดงว่าคำว่า谁แปลว่าใคร ใครก็ตาม อ่ะมาดูว่าถ้าเป็นข้อ C ใครก็ตามที่ได้รับบอลมากที่สุดในเวลาในการเล่นเกมเนี้ย คนคนนั้นอะ谁就赢了比赛คนคนนั้นอะก็สามารถที่จะ ชนะในการแข่งขันนี้所以这种游戏十分简单ดังนั้นการเล่นเกมเนี้ยง่ายมาก อืมเพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือข้อ C B แล้วก็ A ค่ะ ข้อ六十一题 A 这个任务没有那么困难คำว่า这个任务น่าจะเป็นประธานของประโยคเนาะแต่เรามาดูว่าอ่า任务แปลว่า หน้าที่รับผิดชอบอันเนี้ย ค่อนข้างไม่ยาก困难แปลว่ายาก B 而关键是要清楚我们的主要目的找到重点และยิ่งไปกว่านั้น keyword ที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องหา vision ที่มันชัดเจนแล้วเราก็จะมาหาตัว โฟกัส ของในสิ่งนั้นได้ C 我的看法是อ่ามีคำว่า我的看法แปลว่า看法แปลว่าเสียงฝ่าก็คือความคิดของฉันคือคือเพราะฉะนั้นข้อหกสิบเอ็ดเนี่ยข้อ C น่าจะเป็น อันแรกเนาะในการเรียงประโยค我的看法是这个任务没有那么困难ก็คือว่างานหน้าที่รับผิดชอบเนี้ยไม่มีอะไรที่ยาก而关键是要清楚我们的主要目的找到重点สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องหา วัตถุประสงค์ให้ได้แล้วเราก็มาโฟกัสมันเพราะฉะนั้นข้อหกสิบเอ็ดเนี่ยคำตอบที่ดีที่สุดก็คือข้อ C A แล้วก็ B ค่ะมาดูข้อหกสิบสองนะคะอืมข้อหกสิบสองเนี่ย A 我儿子的个子长得非常快มาดูคำว่า我儿子น่าจะเป็นประธานของประโยคนะ ข้อ B 今年春今今年春天就有很多不能穿了อ่า今年ต่อมา C 去年春天打折的时候我给他买了几件衣服เพราะฉะนั้นมันเข้ากับเทคนิคของเราถูกไหมว่าเราจะต้องหาประธานของประโยคประธานของประโยคก็คือ我儿子的个子ก็คือความสูงของลูกชายของฉันทำไม แล้วเราก็พูดถึงอดีตอดีตก็คือ去年อ่าตอบข้อ C ข้อ A ก่อนเนาะแล้วมาข้อ C 去年春天打折的时候我给他买了几件衣服ต่อมาก็เป็นข้อ B 今年春天就有很多不能穿了เพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือข้อ A C แล้วก็ B ค่ะมาดูข้อ六十三题นะคะ A 到时候你安排他们在市里参观一下到时候ถึงเวลานั้น你安排มันน่าจะเป็นการบอกเหตุการณ์ต่อมา ข้อ B เนาะ今年暑假有几个外国留学生要来学习一周อ่า今年暑假ก็คือตอนซัมเมอร์ของปีนี้ มีนักเรียนต่างชาติจะมาเรียนหนึ่งสัปดาห์ C 其他的一项活动也有也都由你来组织เพราะฉะนั้น其他的一些แสดงว่ามันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่บอก ต่อมา เพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ B 今年暑假有几个外国留学生要来学习一周，到时候你安排他们在市里参观一下，其他的一些活动也都由你来组织。เพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดคือ B A แล้วก็ C ค่ะ六十四题นะคะ A 然而更多时候留下的还是甜甜的回忆然而มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นประโยคที่มาลำดับที่สองหรือลำดับที่สามเนาะเพราะฉะนั้นมาดูข้อ B ค่ะ生活的味道是酸甜苦辣咸的คำว่า生活的味道ก็คือรสชาติของชีวิต อ่าน่าจะเป็นประธานของประโยคเนาะข้อ C 其中的酸苦辣咸是偶尔的不愉快เพราะฉะนั้นข้อ B เนี่ยน่าจะเป็นประธานของประโยค ต่อมา其中的酸甜辣咸是偶尔不愉快ก็คือว่าพวกรสชาติเปรี้ยวขม เผ็ดเค็มเนี่ยบางครั้งอ่ะมันคือเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเป็นเหตุการณ์ที่อ่าไม่ ไม่มีความสุข然而แต่ว่า更多时候留下ยังมี ยังมีอะไรที่หลงเหลืออยู่甜甜的回忆ยังมีเหตุการณ์ที่แบบ ค่อนข้างน่าประทับใจเพราะฉะนั้นคำตอบที่ดีที่สุดคือ B C แล้วก็ A ค่ะ六十五题 A 有的父母对孩子的要求很严格อ่า有的父母แปลว่ามีพ่อแม่เนี่ยแม่เด็กเนี่ยต้องการก็คือค่อนข้างที่จะเคร่งครัดกับเด็ก B 认为应该给孩子更多自己选择的机会ควรที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะ เปิดโอกาสให้ที่แบบเด็กๆเนี่ยเลือกเองได้ C 有的父母正好相反แล้วก็คือบางครั้งเนี่ยก็มีพ่อแม่ที่ มีความคิดที่ตรงกันข้ามเนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนว่าอ่าพ่อแม่เนี่ยก็คือคำตอบที่ดีที่สุดมันน่าจะเป็น有的父母对孩子ทำไม严格แล้วก็认为应该给孩子更多自己选择的机会 C 有的父母正好相反ก็คือว่ามันมีความคิดที่เป็นอย่างนี้แล้วก็มีอีกความคิดหนึ่งของพ่อแม่ที่เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นการบอกเหตุแล้วก็ผลค่ะสำหรับ ในการเรียงลำดับประโยคเนี่ยเราสามารถที่จะนำเทคนิคที่เราได้บอกไว้อะค่ะมาใช้ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยข้อสอบนั้นอะมันมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนและหลังมันมีการบอกเหตุการณ์ ก็คือเราจำเป็นจะต้องหาประธานของประโยค หาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน แล้วก็หาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หลัง แต่ถ้าข้อสอบนั้นอะมันไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่อันดับแรกเราจะต้องหาประธานของประโยคให้เจอก่อน แล้วเราก็มาหาว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อน แล้วต่อมาก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังที่มันเป็นผลกระทบเกิดมา เพราะฉะนั้นอันนี้เราสามารถที่จะแบบลองนำไปใช้ดูอะค่ะทุกคนเพราะทุกคนลองแบบลองอ่านแล้วก็ลองทำฝึกข้อสอบเยอะๆนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน